มีความร่วมมือกันครับโดยการที่กัมพูชาใช้โดรนประเภทที่ใช้ไฟเบอร์ออปติก ไฟเบอร์ใยแก้วนำแสงซึ่งเป็นเทคโนโลยีของรัสเซีย ชายแดนเนี่ยทางกัมพูชาก็น่าที่จะฉวยโอกาสเนี่ยนะครับใช้วิธีการต่างๆที่จะทำให้เราเนี่ยค่อนข้างต้องมีการใช้กำลัง แล้วก็สูญเสียชีวิตของทั้ง ทั้งทหารแล้วก็ประชาชน ที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสองรัฐบาลเนี่ย ไม่ได้ช่วยกองทัพมากเท่าที่ควร คือหลายเรื่องเนี่ยรัฐบาลต้องช่วยกองทัพคือความมั่นคงมันมีการเมืองเศรษฐกิจสังคมจิตวิทยาเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์เนี่ยและการทหารการทหารเรื่องสุดท้ายทำไมรัฐบาลต่างๆที่ผ่านมาถึงได้เงียบถึงได้ไม่พยายามขยับเรื่องนี้ทำไมข้าราชการต่างๆถึงไม่ขยับทำไมเรื่องของการที่จะมายึดทรัพย์ของพวกที่ฟอกเงินพวกสแกมเมอร์ถึงได้ยากนักสุดท้ายนี่มันก็กลายเป็นข่าวที่เกิดการไม่ว่าเครื่องบินเราไปโจมตีเขา มันควรจะมีข่าวก่อนใช่ไหมว่าเขามาลุกลามมายิงเราก่อนทั้งหมดเรื่องความมั่นคงทั้งนั้นเลย นะฮะแล้วก็จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยอ่อนแอพอการเมืองไม่ดีปากท้องไม่ดีมันก็ไม่มีอนาคตไงครับเห็นไหมครับนี่นี่คือวิธีการที่ฝ่ายการเมืองช่วยการทหารได้นะครับซึ่งก็มักจะไม่ทำนั่นก็ฝากไว้เลยว่ารัฐบาลใหม่มาเนี่ยกรุณาช่วยทหารเขาเยอะๆ
อาจารย์คะหลังจากที่นายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภา อาจารย์ประเมินทิศทางเรื่องเสถียรภาพทางด้านการบริหารประเทศไทยยามวิกฤตนี้ทั้งมิติเรื่องเศรษฐกิจเรื่องความมั่นคง แล้วก็เรื่องของการฟื้นฟูภัยพิบัติยังไงบ้างคะ
ต้องเข้าใจว่าเป็นรัฐบาลรักษาการนะครับก็จะมีเรื่องใหญ่ๆที่เราแบบชาวบ้านเราคงจะรู้แค่สองเรื่องใหญ่ๆก็คือว่านโยบายใหม่ที่เริ่มริเริ่มไม่ได้ อะไรที่ทำไปแล้วก็ทำไปไม่ได้ว่ากันนะครับเงินงบประมาณก็ใช้เหมือนเดิม อันที่สองก็คือเริ่มโครงการใหม่อย่างที่หลายท่านอาจจะนั่งคอยอยู่ว่าจะมีเฟสสองไหม ในเรื่องของคนละครึ่งอะไรเงี้ยมันก็คงจะทำไม่ได้นะครับเพราะถึงแม้ว่าจะเป็นแนวนโยบายก็ตามอันเดิมก็ตามแต่ว่ามันเป็นการใช้เงินใหม่จำนวนมาก ซึ่งจะไม่สามารถทำได้มันเป็นภาระสำหรับรัฐบาลต่อไปสมมุติว่า เรามีเงินอยู่แล้วเราอยากที่จะใช้เงินให้หมดเลย นะแล้วก็เลือกตั้งไปจบไปแล้วอะไรเงี้ยส่วนรัฐบาลใหม่มาก็หันมาทีไม่มีเงินเหลืออะไรเงี้ยนะครับเขาจึงมีความต้องการที่จะให้มีการระมัดระวังเรื่องนี้ซึ่งก็ก็เป็นเรื่องธรรมดาสามัญทั่วไปที่เรารู้ว่ารัฐบาลรักษาการเนี่ยจะริเริ่มอะไรใหม่ๆไม่ได้ทีนี้ก็มาดูด้านด้านไหนกันบ้าง คือถ้ามาดูด้านเศรษฐกิจเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าแนวทิศทางเนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนเยอะ เพราะว่าเศรษฐกิจของไทยเนี่ยอยู่ในลักษณะของการชะงักงานมาพอสมนานพอสมควรแล้ว แล้วก็ยังมีปัญหาค้างคาอยู่จำนวนมากที่ยังไม่ได้มีการแก้ไขเชิงโครงสร้างเลยมันมีแต่การซื้อเวลาแล้วก็การที่จะใช้การ อ่าเหมือนกับว่าการอย่างคนละครึ่งเนี่ยมันผมก็ถือว่าดีนะแต่มันก็เป็นลักษณะของประชานิยมแบบหนึ่งไง มันไม่ได้จัดการทั้งระบบจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจต่างๆอย่างไรซึ่งมันมักจะควรจะไปมุ่งที่ทรัพยากรมนุษย์ มุ่งไปที่เรื่องของ เอส เอ็ม อี ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากสำหรับรัฐบาลไง รัฐบาลก็อยากจะทำเรื่องอะไรเร็วๆอ่ะในเรื่องนี้มันต้องแต่ถ้าเกิดมันไม่ทำนานไปมันก็จะค่อยๆแพ้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งหมด นะครับดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลใหม่มาก็อาจจะต้องไปรับภาระใหญ่ แล้วก็ตอนนี้ถ้าไล่จริงๆเนี่ยเราคงได้ยินกันแล้วคุณกีตาร์ก็ออกรายการมาบ่อย ก็จะสังเกตได้ว่าเรามีหนี้สาธารณะที่มหาศาล แล้วก็มีหนี้ครัวเรือนอีกมหาศาล หนี้ภาคเอกชนอีกมหาศาล ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย สามเรื่องรวมกันเนี่ยมันเท่ากับ เรากำลังเดินไปสู่กับดักของเรื่องของ นโยบายสาธารณะเราจะไม่มีเงิน แล้วก็เก็บภาษีไม่ได้ประชาชนไม่มีเงินในกระเป๋ารวมถึงการที่เราปล่อยให้มันมีเรื่องของเรื่องการฟอกเงินนะพูดง่ายๆเข้ามาในประเทศไทยนานๆพอสมควรแล้วเนี่ย มันก็จะมีการอ่าพูดง่ายๆคือจะมีบริษัทที่เป็นศูนย์ เรียกเรียกว่าไงทุนศูนย์เหรียญน่ะเข้ามาแล้วก็ทำลายอ่าโดยเฉพาะยิ่ง เอส เอ็ม อี เนี่ยคือบริษัทเล็กบริษัทน้อยอันนี้ก็รวมถึงบริษัทใหญ่ด้วยนะถึงต้องต้องมาออกตัวว่าผมไม่เกี่ยวว่าไม่เกี่ยวเนี่ยแสดงว่าคุณมีความเกี่ยว นะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศค่อนข้างมากเลยนะมันทำให้คนไทยเนี่ยไม่ค่อยมีกำลังซื้อ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เราก็ทราบดีอยู่แล้วคือแพลตฟอร์มการเงินทั้งหมดเนี่ย รัฐบาลยังไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อประชาชนคนไทย เงินจะซื้อของ คนซื้อคนขายเป็นคนไทยก็จริงแต่เงินไปไปกองอยู่นอกประเทศไง นะนี่หลักการทั่วๆไปนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของโครงสร้างทั้งนั้นเลย ซึ่งเราก็หวังว่ารัฐบาลใหม่ที่มาจะมีทิศทางเรื่องแบบนี้นะครับดังนั้นเราก็เห็นว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันมีปัญหาเดิมมาเยอะ ไม่ได้แก้ แล้วก็ยังค้างอยู่ แล้วเขารอรัฐบาลใหม่อ่ะหนึ่งนะนะอันที่สองก็คือการเมืองอันที่สามคือความมั่นคงนะ อันที่สองในการเมืองเนี่ย การเมืองตอนนี้มันก็ค่อนข้างชัดอยู่มันแบ่งเป็นสองขั้วใหญ่ๆนะครับก็คือขั้วของฝ่ายอนุรักษ์นิยมกับฝ่ายเสรีนิยมนะครับใครชอบใครยังไงก็ไปเลือกกันเอาเอง แต่มันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยไม่ยอมที่จะ ที่จะลดลาวาศอกนะครับกรณีที่มีการยุบสภาเกิดจากอะไร เกิดจากการที่ไม่ยอมที่จะปลดอำนาจของ วุฒิสมาชิก ในการที่จะมีอำนาจต่างๆนะครับพูดพูดง่ายๆคือจะไปแก้นู่นแก้นี่หรือว่าจะขยับนู่นขยับนี่ก็ยังติดวุฒิสมาชิกแต่วุฒิสมาชิกเนี่ยยังจะขอต่อโดยขอมีอำนาจเดิมอยู่มันก็เลยเป็นการ ขัดแย้งกันระหว่าง รัฐบาลกับฝ่ายค้านนำนำมาซึ่งการยุบ ยุบ ยุบสภานะครับ ก็หมายความว่าฝ่ายรัฐบาลไปอยู่กับฝ่ายสวนั่นแหละนะครับมันก็เลยเกิดการขัดกันแล้วก็ต้องมีการยุบสภาไปก็ทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เกิดขึ้น แล้วก็ในรอบต่อไปถึงแม้ว่าจะพยายามจะมีประชามติอะไรต่างก็ตามมันเป็นเรื่องลวงตาทั้งหมดนะครับ ถึงเวลารัฐบาลใหม่มาถ้าเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมย่อมไม่แก้รัฐธรรมนูญ ซึ่งรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาจะพยายามบอกว่ามันไม่ใช่ปัญหาหลักปัญหาหลักของประเทศไทยคือปากท้องแต่จริงแล้วไม่ใช่เพราะปัญหาที่มันติดขัดทุกวันนี้ มาเป็นเวลาหลายปีมันเกิดจากรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้สำหรับกลุ่มรัฐประหารหรือ สมาชิกวุฒิสภาที่อยู่ขณะนี้นะครับมันเป็นเหตุมันเป็นเรื่องที่เป็นเหตุที่เราเห็นมันเลยเกิดผลทำให้เรายากจนอยู่ทุกวันนี้ พอการเมืองไม่ดีปากท้องไม่ดีมันก็ไม่มีอนาคตไงครับอันนี้คือเรื่องการเมืองนะครับส่วนเรื่องความมั่นคงนะครับ ความมั่นคงเนี่ยเป็นเรื่องอันนี้มันมีทั้งความมั่นคงภายในกับเรื่องของการชายแดน ความมั่นคงจากภายในเนี่ยที่เรามักจะลืมๆคือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้กับการแทรกแซงของระบบทุนศูนย์เหรียญทั้งหลายที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยอ่อนแอยาเสพติดก็ยังมีว่าก็ยัง รุกล้ำที่บริเวณชายแดนยังไม่ได้ออกไปนะ มันมีเรื่องอื่นมากลบไง นะครับก็ยังอยู่ก็ยังปล่อยเรื่องยาเสพติดอยู่ทำไมเราจะไปร่วมมือกับจีน เพื่อจะผลักดันเขาออกไปได้ไหมทำไมรัฐบาลต่างๆที่ผ่านมาถึงได้เงียบถึงได้ไม่พยายามขยับเรื่องนี้ทำไมข้าราชการต่างๆถึงไม่ขยับทำไมเรื่องของการที่จะมายึดทรัพย์ของพวกที่ฟอกเงินพวกสแกมเมอร์ถึงได้ยากนัก ทั้งหมดนี้เป็นเรื่อง เรื่องทั้งหมดเรื่องความมั่นคงทั้งนั้นเลย นะฮะแล้วก็จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยอ่อนแอนะครับ ด้านความมั่นคงภายในนั้นรวมถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะซึ่งมันก็มีปัญหาที่เราก็รู้อยู่ว่าคาราคาซังถ้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าทำจริงๆมันแป๊บเดียวก็จบ มันไม่หมายความว่าวันนี้พรุ่งนี้จบนะแต่ว่าขบวนการที่จะทำให้มันจบเนี่ยมันไม่ได้ยากแต่คนที่คิดจะทำให้จบเนี่ยมันไม่สามารถจะทำได้ครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ แล้วซึ่งจริงในการจะทำให้จบเนี่ยมันต้องยืนอยู่บนรากฐานของผลประโยชน์ประชาชนเป็นหลักไม่ใช่ระบบราชการนะครับส่วนเรื่องชายแดน ชายแดนเนี่ยทางกัมพูชาก็น่าที่จะฉวยโอกาสเนี่ยนะครับที่จะ ใช้วิธีการต่างๆที่จะทำให้เราเนี่ยค่อนข้างต้องมีการใช้กำลัง แล้วก็สูญเสียชีวิตของทั้ง ทั้งทหารแล้วก็ประชาชน มากขึ้นนะครับจนถึงจุดที่เรา ไม่สามารถที่จะ จะทนทานได้นะครับอันนี้เป็นเป้าหมายของเขานี่พูดเป้าหมายเขานะส่วนเราจะทำไงก็เป็นหน้าที่ของกองทัพก็จะแก้ปัญหาไป แล้วก็ปัญหาเรื่องชายแดนเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสองรัฐบาลเนี่ย ไม่ได้ช่วยกองทัพมากเท่าที่ควร คือหลายเรื่องเนี่ยรัฐบาลต้องช่วยกองทัพ แต่ส่วนมากจะโยนให้กองทัพแล้วบอกผมไฟเขียวมั่งนะหรือไม่ก็โยนเรื่องนี้ให้กองทัพไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งไม่ถูก หลายเรื่องเป็นเรื่องของคือความมั่นคงมันมีการเมืองเศรษฐกิจสังคมจิตวิทยาเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์เนี่ยและการทหารการทหารเรื่องสุดท้าย การเมืองระหว่างประเทศเป็นยังไงท่านทูตเสียศักดิ์ทำงานได้ดีนะถือว่าท่านดีแต่ว่าเรื่องปฏิบัติการข่าวสารล่ะ ปฏิบัติการจิตวิทยาเพื่อจะบอกชาวโลกว่ากัมพูชาเป็นยังไงเนี่ยเราไม่ค่อยมีไงเราไปเน้นวิธีการทางการทูตมากเกินไป หรือว่าถ้าสมมุติว่ามันเกิดเรื่องของที่มายิงฐานไทยเราครั้งแรกเลยนะที่ยิงเข้ามาเลยเนี่ย แล้วก็โดนที่ที่ที่แปดแปดก้อนนะหินแปดก้อนเนี่ยนะโดนที่หน้าอกเนี่ยตรงนั้นเนี่ยฝ่ายการเมืองต้องพูดแล้ว ว่ากัมพูชาลุกลานยิงเข้ามาทำไมเพราะว่าคุณอยู่ข้างล่าง มันมัน ความสูงต่างกันยี่สิบเมตรนะทำไมคุณยิงคือปีนขึ้นมายิงฐานไทยตรงที่ฐาน ไอ้นี้มันแสดงว่าคุณจะเปิดสงครามกับเราใช่ไหมอะไรเงี้ยเราต้องพูดนี้ไปก่อนไงพอพูดนี้ไปก่อนปั๊บการปะทะวันต่อมาเนี่ยเราจึงจะมีความชอบธรรมมากขึ้นไง แล้วสุดท้ายนี่มันก็กลายเป็นข่าวที่เกิดกลายเป็นว่าเครื่องบินเราไปโจมตีเขา มันควรจะมีข่าวก่อนใช่ไหมว่าเขามาลุกลามมายิงเราก่อนนะเพราะข่าวไอ้เครื่องบินโจมตีก็จะเป็นเรื่องปกติไงเห็นไหมครับนี่นี่คือวิธีการที่ฝ่ายการเมืองช่วยการทหารได้นะครับซึ่งก็มักจะไม่ทำนั่นก็ฝากไว้เลยว่ารัฐบาลใหม่มาเนี่ยกรุณาช่วยทหารเขาเยอะๆนะครับในการที่จะไม่ใช่ช่วยแบบว่าไปเอาใจทหารนะแต่ช่วยในการทหารเนี่ยมีความชอบธรรมในการใช้กำลังกัมพูชากัมพูชาเป็นเรื่องใหญ่มาก นะครับมันมีเรื่องอยู่สามเรื่องใหญ่ๆที่เราจะต้องจบปัญหากัมพูชาก็คือเรื่องของเส้นเขตแดนซึ่งเรามักจะลืมไปกลายเป็นว่าเราจะใช้กำลังรบกัน จริงๆมันจะจบที่เรื่องเส้นเขตแดนเส้นเขตแดนมันมีรายได้อยู่แล้วมีข้อตกลงแล้วจาก เจ บี ซี แล้วก็หนองจานหนองยาแก้วก็พยายามทำแล้วเนี่ยแต่มันเกิดการรบไปซะก่อนนะครับถ้ามันขีดเส้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่ต้องรบกันไง และเส้นที่ขีดเนี่ยโดยใช้รายได้มันสิบกิโลเมตรหรือหลักต่อหลักเนี่ยมันใช้เวลาแค่วันสองวันแค่นั้นเองแต่ละแต่ละช่วงเนี่ย ข้างบนที่มันเป็นไอ้ที่มีปัญหานี่ก็คือสันปันน้ำเพราะสมัยก่อนฝรั่งเศสเขาไม่อยากไปเดิน ก็บอกเออเนี่ยเอาปักหลักข้างล่างเนี่ยพอแล้วข้างบนมันสูงใครจะขึ้นไป เขาก็เขาก็บอกอย่างนั้นนะเสร็จแล้วเนี่ยกัมพูชาพยายามปีนขึ้นมานั่นต่อกระเช้าต่อกระเช้าอะไรขึ้นมาวุ่นวายหมดเนี่ยก็เออเป็นความพยายามจังๆเลยก็ไม่เป็นไร เราก็ตีด้วยอะไรด้านนะครับดูเส้นอ่า เส้นสันปันน้ำแล้วประกาศเป็นฝ่ายเดียวโดยมีผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศมาเป็นพยาน มันเหมือนกับที่เราจะเก็บกู้ทุ่นระเบิดโดยใช้คนกลางมาเป็นพยานทำแบบเดียวกันเพื่อเห็นเส้น พอเห็นเส้นปั๊บเนี่ยกองทัพจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยจะรบไปยันแค่ไหนแล้วก็จะอาจจะมี ช่วงที่ระยะ buffer zone เท่าไหร่อันนี้มันก็จะทำให้ทุกฝ่ายไม่มีปัญหาในการรบกันใช่ไหมครับพอเห็นเส้นอย่างนี้ปั๊บ เราไปบอกทางทรัมป์ไปบอกทางจีนไปบอกทางอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะรู้ว่า ทำไมต้องมารบกันนะทำมันเมื่อไม่จำเป็นต้องรบกันเพราะเส้นเขตแดนมันชัดแล้วเป็นของใครก็ว่ากันไปแล้วสมมติว่ามันไปผ่ากลางปราสาทตรงไหนก็แบ่งกันสิคุณจะเอาครึ่งปราสาทไหมหรือจะเอาปราสาทนี้ไปผมเอาปราสาทนู้นมาก็คุยกันได้แบบที่เราทำกับมาเลเซียมันก็จะจบปัญหาแต่ปัญหามันไม่จบเพราะว่าทาง กัมพูชาเนี่ยเขาอยากจะเอาคนเข้ามาแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงสันปันน้ำเพื่อให้สันปันน้ำเป็นฝ่ายเขาอะไรเงี้ยมันหันไปทางฝ่ายเขาอะไรเงี้ยนั่นคือสิ่งที่เราปล่อยปละละเลยมาเป็นหลายสิบปีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คลาคสังแล้วที่ขณะนี้เนี่ย ก็บอกท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปนะครับว่ามีความร่วมมือกันครับโดยการที่กัมพูชาใช้โดรนประเภทที่ใช้ไฟเบอร์ออปติก ไฟเบอร์ใยแก้วนำแสงซึ่งเป็นเทคโนโลยีของรัสเซีย ไม่ใช่จีนนะจีนก็ใช้เป็นโดรนที่บินตอนแรกก็นึกว่าเป็นแค่โดรนพาณิชย์แต่ปรากฏว่ามีไฟเบอร์ออปติกซึ่ง จะบินได้ประมาณห้าสิบกิโลเมตรก็แจ้งให้ทาง กองทัพไทยทราบด้วย มันจะความลึกห้าสิบกิโลเมตรดังนั้นเนี่ยเราก็จะเอาแต่มันมีวิธีการคือเราต้องใช้โดรนเนี่ยตามหาตามตามสายไฟเบอร์การบังคับโดรนนี่แหละตามเข้าไปดังนี้เราก็ต้องมีเครื่องเครื่องโดรนที่บินได้ไกลถึงห้าสิบกิโลเมตรด้วยเพราะปกติเราจะมีแค่สิบ
ค่ะ
ยี่สิบเห็นไหมนี่คือความต่างแล้วแล้วก็ใช้เทคโนโลยีจากรัสเซียก็แสดงว่ามีคนรัสเซียหรือทหารรับจ้างรัสเซียหรือแม้แต่ประเทศรัสเซียเห็นด้วยในการจะช่วยกัมพูชาตอนนั้นเราต้องระมัดระวังเรื่องนี้มันเหมือนกับกรณีร่มเกล้านะครับ ทำไมนู้นอ่ะ เราไม่ได้รบกับประเทศลาวนะรบกับรัสเซียอันนี้ก็แจ้งให้ท่านผู้ชมทราบเรื่องเก่าโบราณสมัยนู้นนะครับอ่ะทีนี้ก็เรื่องของชายแดนจะเป็นอย่างไรต่อไปเนี่ยก็ต้องปล่อยให้ทหารแต่ขอร้องอย่างเดียวว่าฝ่ายการเมืองแม้แต่ที่รัฐบาลรักษาการเนี่ยหรือว่ารัฐบาลต่อไปเนี่ยต้องช่วยทหารเขานะครับที่จะทำการรบแล้วผมก็เรียนว่า
ค่ะ
เราควรจะมองมาตรการใหม่ในการที่ใช้การรบแบบที่ยูเครนใช้ก็คือการยิงระยะไกลให้มากขึ้นเหมือนรอบแรกนะครับการใช้การทำลายเส้นทางการส่งกำลังบำรุงและปิดล้อมให้เขายอมแพ้นะครับ